ปกปิดรอยอาระยะธรรมบนหน้าเราทุกคนแต่ว่ามันบางเบามากเลยค่ะตองพื้นของปะนันชิตานะคะซอฟต์สมูทนะคะมีสองสีนะคะสำหรับผิวขาวนะคะแล้วก็ผิวสองสีนะคะแพ็กเกจคือพรีเมียมมากในราคาแบบไม่กี่ร้อยบาทผลิตจากเกาหลีนะคะน้องมาจากเกาหลีเลยค่ะนื้อคือ เนียนมากนะคะทุกคนลองให้ดูอันนี้หน่อยใช้เบอร์ศูนย์นะคะทุกคนคือจริงๆเราใช้น้อยมากๆนะคะแบบว่าหนึ่งหนึ่งปั๊มประมาณนี้เท่าน้นเองนะคะปริมาณนะคะสามสิบมลเลยือใช้นานมากไม่ต่ำกว่าหกเดือนค่ะแล้วก็ระหว่างวันคือหน้าเนี่ยยิ่งแบบยิ่งสุขภาพดีอะค่ะยิ่งเจอแดดยิ่งเจอแบบมีเหงื่อออกแล้วก็ซับออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าจะแบบยิ่งแบบ สวยหน้าเด็กนี่ให้ดูใกล้ๆเห็นไหมคะรอยกะใดๆปิดหมดแต่บางเบาคือที่ชอบ,บเพราะว่ามันปิดปกปิดรอยอารยะรมบนหน้าเราทุกคนแต่ว่ามันบางเบามากเห็นแล้วคัะนี้ยังไม่เกลี่ยเห็นไหมคะสีผิวจะแบบคนละสีเลยนะคะอะัเรามาเกลนะี่ยเกลี่ยแปบ๊บเดียวมากทุกคนเห็นความเกลี่ยไหมคะในเกลี่ยแปบ๊บเดียวเลยค่ะเป็นงานโชว์ผิวเลยทุกคนโชว์ผิวงานผิวจริงๆค่ะ แต่ปกปิดเก็บหมดไม่ว่าจะเป็นรอยสิวนะคะรอยเป็นรอยเนี่ยปกปิดได้เลยนะคะนอกจากเป็นเม็ดนูนๆน,นะคะมันอาจจะแบบเห็นเม็ดนูนๆอยู่แต่ถ้าเป็นรอยไม่ว่าจะเป็นรอยอะไรบนใบหน้านะคะมันปกปิดได้หมดเลยทุกคนถ้าไม่ดีนี่เราเราไม่ใช้แน่นอนนะคะ